โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ5 comp ที่เก่งที่สุดตอนนี้นะครับ แล้วก็แนะนำวิธีเล่น จะเรียกว่าคร่าวๆก็ได้มั้ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับผม
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
โอเค ขอเปิดด้วย comp ที่อยากนำเสนอมากๆนะครับ ก็คือ comp Fine Vintage นะครับ ก็คือเราจะเล่น ไอตัวนี้นั่นเองตัว zzrot ก็คือมันจะเรียกแมงกะจัวตัวม่วงๆออกมา หรือว่าแมงสาบ จะเรียกว่าอะไรก็ได้ ก็คือ เราจะเล่น comp นี้กับตัว Heavenly นะครับ แล้วคือพอเข้า stage 4 stage 5เนี่ย คือตัวแมงกะจัวเนี่ยมันจะเก่งมากๆ คือเราต้องมี buff ให้มัน แต่ว่า comp นี้จะเล่นได้นะครับ จะต้องมี zzrot 2อันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันว่าเราจะใส่ของ support ยังไง ผมทำ tier list มาให้นะครับสำหรับการเล่น comp นี้ จะเล่น comp นี้ต้องมี zzrot รองลงมาจะเป็น Aegis Randuin Seek Herald แล้วก็ Locket เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมของพวกนี้ถึงอยู่ tier A นะครับ ก็ผมใช้เสาอันนี้แทนตัวไอ้แมงสาบนะ ก็คือการได้ของ support เนี่ยมีหลักๆ 2 อย่างก็คือเสาเนี่ยเรียกว่ามันจะ combo กัน มันจะเป็น combo Seek combo กับ Locket นะครับ Seek combo Locket เนี่ยมันจะได้ 2 แถว ก็คือเราจะวางตัวอย่างนี้ คือตัวแมงกะจัวเราเนี่ย4ตัวเนี่ยมันจะได้ buff แล้วก็ตีเร็วทั้งคู่ นะครับทั้งสองฝั่งเลยเพราะว่ามัน 2 ช่อง นั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ combo นี้เราจะเปลี่ยน combo นะครับ เราจะเปลี่ยน combo ออกแล้วมันก็จะกลายเป็น Randuin กับอันนี้แทนนะครับ ถ้าเราเป็นอันนี้เราจะวางตัวแบบรอบๆแทนนะครับ แล้วคือไอ Aegis เนี่ยมันจะ buff รอบตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ item support อะไรมาก็คือเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเราพยายามเลือกเข้าคู่ให้มัน combo กัน แค่นั้นเลย วิธีการเล่น comp นี้ ส่วน item ชิ้นอื่นๆก็เรียกว่าเป็น item tank item damage อยากหยิบมาไหนก็ได้แล้วแต่ไม่ได้ซีเรียสมาก แต่ว่า ไอตัว Banshee เนี่ยเหมือนตอนนี้มันมี bug อยู่ที่อูเดียมันจะจับตัวที่มันเรียกว่ามีการ CC นะครับ ก็คือตัวนั้นมันจะแบบใช้ไม่ได้เลย ทั้ง turn ก็เลยไม่ได้อยากแนะนำให้เลือกอันนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งเลือกอันนี้จนกว่ามันจะแก้ bug นะครับ แล้วก็ วิธีเล่นหลักๆก็คือเป็นตัว Heavenly ทั้งหมด แล้วก็เรารีบขึ้นเวล9เวล9เราสามารถเล่นอิลิเลียลิซันดราวูคองเนี่ยต้องเล่นอยู่แล้วเพราะว่าเป็น Heavenly ส่วนตัวอื่นก็ถ้าเกิดมี item อะไรเหลือก็ใส่ๆไป แต่ว่าใส่ตัว 5 บาทได้หมดเลย นี่คือวิธีเล่น comp นี้หลักๆนะครับ แล้วก็ใส่มอร์กาน่าเพื่อติดเซจเพราะว่าเซจเอาไว้เล่นกับบูคอง แล้วก็แค่เนี้ยที่เหลือก็มีแค่นี้ แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีตัด heal นะครับ ตัวที่ใช้ตัด heal เก่งสุดก็คืออิลิเลียที่เป็นตัว red buff เวยเป็นโมเรโล แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นโมเรโลอิลิเลียเนี่ยได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้ซีเรียสมาก หรือว่าจะเป็นซันไฟก็ได้แต่ว่าซันไฟจะเก่งน้อยสุดใน 3 ชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่น comp นี้ยังไงก็ต้องมีตัด heal ไม่งั้นไอ้แมกกาจัวมันต้องตีเรื่อยๆ แล้วมันจะไม่ตาย คือ comp นี้ฮิตมาก เพราะว่าคนจีนที่เป็นคน rank เยอะแล้วเขาเอามาเล่นแล้วเขาแบบโชว์ step อันนี้ให้ดูมันก็เลยแบบ popular มากเพราะฉะนั้นใครที่ได้ augment นี้ก็ลองไปเล่นกันดู แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ zzrot อันหรือ 2 อันแรกนะครับ แนะนำให้ย้าย comp นะครับ ถ้าเกิดเราเล่น comp นี้ไม่ได้ เราเล่นไอ comp แมงกะจัวไม่ได้ เราจะย้ายไปเป็น Yone ซึ่งตัว Yone เนี่ยอันนี้ไม่ได้อยู่ใน 5 comp ที่เก่งที่สุดตอนนี้นะ แต่ว่าตัว Yone เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าเอาไว้ punish แบบ stage 2ถึง stage 4นะครับ คือใครที่อยากทำ board โหดๆ late game เนี่ย จะโดน Yone ตบหมดกลางเกมแน่นอน แต่ว่าเราก็น่าจะ top 4นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไอเล่นไอ Heavenly เมื่อกี้ไม่ได้ เราจะเก็บมัลไฟไว้เก็บคาซิกไว้ แล้วมาเล่นบอร์ดนี้แทนนะครับ จะเป็น4เบเฮมอส4รีเปอร์หลักๆก็จะประมาณนี้ก็เวล7 Yone 2แล้วค่อยไป roll เวล8ก็ได้เพราะว่ามันจะเป็น carry คู่กัน Yone กับเคนนั่นเอง แล้วก็เรื่อง item Yone เนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมาก พยายาม slam item ที่เราทำมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าเราไม่น่าจะได้ตั้งเป้าเล่น Yone ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นดูดเลือด แล้วก็ไททันน่าจะโอเคสุด แต่ว่าทุกชิ้นมันใส่ได้หมด ไม่ว่าจะกุนซู จอกเกาะใจแอนเดดเบดกันเบดการเบรกใส่ได้หมด ขอแค่มีดูดเลือด1 damage 1แล้วก็ item กันตัวชิ้นหนึ่งก็ได้หรือ damage 2ชิ้นก็ได้ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ อันนี้เป็น comp สำรองถ้าเกิดได้ Fine Vintage แล้วไม่ได้แมกกาจัวนะครับ โอเค จบไปแล้ว comp แรก อ่ะ แล้วก็มา comp ที่ 2 comp นี้ comp Ghostly นะครับ คราวที่แล้วผมบอกว่า Ghostly ยังไม่ค่อยเก่ง ตอนนี้ Ghostly เก่งมากแล้ว เรียกว่าติด meta เลย เรียกว่าฮิตพอๆกับ Bard หรืออาจจะฮิตกว่าซะด้วยซ้ำวิธีเล่นนะครับก็คือเราต้องมี Ghostly ทุกตัวนะครับผม ก็จะมี 6 ตัว ถ้าเรามีไอตราอาจจะทำ8ได้แต่ว่าต้องมีตรา 2 อันนะครับ ก็ถ้าเกิดได้ augment ที่ให้ตรามาหนึ่งเนี่ย เราก็จะเล่นได้ง่าย เพราะว่าเราแค่หามอร์กาน่าหรือเคียงตัวหนึ่งเราก็จะ6 Ghostly แล้ว ก็ความเก่งของมันนะครับ ก็คือเราต้องถึกให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ให้ comp มันทำงาน พอเวลา comp ทำงานเนี่ยมันจะ stack ผีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเหลือตัวสุดท้ายเนี่ยเซนด้าจะยิง skill แล้วก็นัดเดียวตายเลยนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสมาก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมี item tank เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นกันเวทใหญ่ กากอย รีเดม ซันไฟ วอร์ม็อก ลบเกาะ ได้หมดเลยนะครับ ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าไอเทมที่ดีเนี่ยก็คือไอตัวStatic Shift นะครับ จะเก่งกว่า Spark เพราะว่าตัว Spark ในตัวแท้งอาจจะตายแต่ว่ามอร์กาน่ามันตายยากถ้ามันยืนข้างหลัง แล้วก็พอ late game มาก็ใส่ Shift หรือลบไอตัด heal ให้มอร์กาน่าอันนึง แล้วก็ใส่เคนไป comp นี้เก่ง เพราะว่ามันไม่ต้อง reroll เซนน่า3ดาวทุกเกมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งแย่งเซนน่าคนอื่น ถ้าเรา scout เนี่ยมีคนอื่นเล่น comp นี้เหมือนกันเขา reroll หาเซนน่าเราสามารถโยกได้นะครับ comp นี้เล่นตัว 4 บาทได้คือซินดราก็ได้ ถ้าเป็นซินดราเนี่ยเราอาจจะอยากใส่ ไอตัวเซตโตตอนเวล8เวล9นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าเราได้ของเวทเยอะ เราไม่อยากให้มอร์กาน่าเป็น carry นะครับ เพราะว่ามันกาก มันเป็นตัว bot เอาไว้ slow แถวหลัง แล้วก็ตัด heal มากกว่า เราจะใช้ซินดราในการแบก นะครับ เราจะใช้ซินดราในการแบกถือของปกติเลย คือใส่ mana ใส่กันเบดอะไรก็ได้ให้มันยืนนานๆ หรือว่าเปลี่ยนเซนนาเป็นไคสะก็ได้ ไคสะก็ถือไอเทมอะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่า สิ่งสำคัญคือเราอย่าทำไอเทม damage เราโฟกัสไปที่ไอเทมแทงซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราเล่น Ghostly แล้วก็ถ้าเกิดเรา ดีมาเวล8แล้วเรารวยไปเวล9ได้ก็สามารถเล่นแอชอาเซียอิลิเลียเวยลิซันดราได้หมดเลย คือพวกนี้เล่นกับ Ghostly ได้หมดนะครับ และโดยเฉพาะอูเดีย อูเดียเนี่ยคือถ้าเกิดเรา high roll แล้วฮิตอูเดียในบอร์ดเนี่ยก็คือจะดีมากเพราะมันเป็น Ink Shadow ด้วยเราสามารถเปลี่ยนได้ นะครับ ก็ใส่ไอเทมไป อย่าไปซีเรียสเรื่องไอเทมมาก slam ไปได้ก็ slam ไปแต่ว่า ถ้าเราเล่นเวล8เวล9พวกนี้คูณ 2 ดาวกับ Ghostly นะครับ สามารถ flex ได้หมด comp นี้เลยเป็น comp meta หลักตอนนี้นั่นเอง แล้วก็ comp ต่อไปเป็น 7 Fated ก็ 7 Fated เอาจริงเป็น Aphelios Reroll นะครับ ส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าเราไม่ฮิตก็เหมือนเดิม มันก็จะเป็นไอ้นี่เป็นประมาณนี้ ก็จะเล่นซินดรา วิธีเล่นก็คือ ถ้าเรามี augment ที่บวก Fated Fated Crest Fated Crown หรือว่าได้ตรามาหนึ่ง ก็เล่นได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเก่งมาก แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะมาสอนหลักๆว่าเราจะต้องลิงก์ตัวไหน ก็ต้นเกมตัวที่เก่งที่สุดที่เราจะลิงก์ก็คือยาสุโอะนะครับ เพราะว่ายาสุโอะเนี่ย Fated เนี่ยมันได้เกาะ 300 ถ้าเรา7 Fated เนี่ยเราจะได้เกาะ 300%ของ Fated โบนัสนะครับ ต้นเกมตอนที่เรายังไม่มีเซตโตเนี่ยเราจะลิงก์ เทรชกับยาสุโอะ ก็คือมันจะ combo กันเราจะได้เกาะแล้วคือเราจะได้กันเวทกับเกาะเยอะมาก มันจะทำให้ทีมเราเก่งมาก คือทีมเราแทบไม่มีตัวแท้งเลย แต่ว่าทีมเรามันจะถึกมาก นะครับ ถ้าเราได้ตรามา เราได้ตรา Fated เราก็ใส่ให้ออน เราก็เอายาสุโอะออกได้ เพราะว่ายาสุโอะมันไม่เกี่ยวกับใคร แล้วเราก็ ใส่ตัวอื่นไปแทนนะครับ ก็สามารถ flex ตัวอะไรก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ก็คือแทบจะตันแล้วก็ใส่ตัว 5 บาทแล้วก็ได้ แล้วก็ slot แอชจะเป็น sniper ต้นเกมก็น่าจะเป็น ตัวแคทเธอรีนซะมากกว่าตอนแรกๆ แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย sniper มันไม่ได้มี damage แล้วเราไม่มี item พอที่จะทำ item ไม่ได้ทุกคนนะครับ ถ้าเรามีเซตโตะเราก็พยายามหา Warden ให้มันตัวหนึ่งซึ่งไม่ได้ซีเรียสมากว่าจะเป็นตัวอะไรก็อาจจะเป็น ตอติลุสก็ได้ หรือว่าจะเป็นอิลาวีตอนที่เราใช้ตอนต้นเกมก็ได้นะครับ แต่ว่าอิลาวีจะหายากนิดนึงเพราะว่าคนเล่น Ghostly เยอะมากๆ ตอนนี้ เวล7อฟิลิออส2ดาว แล้วก็ดูว่ามีคนเล่นอฟิลิออสไหมถ้าไม่มีเราก็ roll หาอฟิลิออส3ดาว นะครับ ถ้าเราเล่นแค่อฟิลิออส2ดาว ก็ได้ขึ้นเวล8เวล9เล่น7 Fated แล้วก็หาเซตโตะหาตัว 5 บาทตัวอื่นมาแบก แค่นี้ แล้วก็อันต่อไปอันนี้เป็นบอร์ด Fast 9นะครับ อันนี้เรียกว่าบอร์ด Legend ก็คือบอร์ด Fast 9จะมีเวยอาเซียโซลกาเจนน่า blah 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 บอร์ดนี้ทุกคนน่าจะเริ่มเห็นบ่อยขึ้นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะ มาดูกันว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ฮิตตัวพวกนี้ และสมมติว่าเราได้ของ AD เราจะเล่นเป็นอะไร ถ้าเราไม่ได้ตัวพวกนี้นะครับ เราจะเอาออกตัวใดตัวหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็น อาเซียหรือเวยออกไปนะ แล้วเราก็จะเล่นเป็นตัวอิลิเลียแทน พอเราเป็นอิลิเลียแล้วเนี่ย เราจะเป็นแพ็กเกจมาคู่กันนะครับ ก็คือกาลิโอกับริเวน ถ้าเราจะเล่นนะ ถ้าเราจะเล่นมันจะเป็นกาลิโอริเวนคู่กัน แต่ว่า ตัวอิลิเลียเนี่ยใส่เดี่ยวๆไปได้ เราก็แค่ต้องทำ item ให้มันดีๆ ก็คืออาจจะเป็นน่าจะเป็น red buff ลูนาน แล้วก็ item damage ชิ้นหนึ่ง จะเป็นการเบรกก็ได้ไม่ได้ซีเรียส แต่ว่า comp Fast 9เนี่ยบังคับต้องมีตัด heal นะครับ ถ้าคุณไม่มีตัด heal คุณจะเจอพวกหมีหรืออูเดียอะไรเราจะฆ่ามันไม่ตายทีเพราะว่าเรา damage เป็น AOE ส่วนมาก นะครับ ถ้าเราไม่มีตัด heal โอกาสที่จะฆ่าตัวพวกนั้นตัวที่ออกไททัน มันจะเป็นอูเดียโยเนะหมีอะไรต่างๆนานามันจะโหดมาก หรืออาจจะเป็นนาที่คนไม่ค่อยเล่นแล้วแต่ว่ายังเก่งอยู่ ก็ต้องมีตัด heal แล้วก็ ถ้าเป็นอาเซีย ก็เล่น damage ล้วน หลักๆ ก็เป็นโชจินหมวก แล้วอีกชิ้นก็อะไรก็ได้จะนาชอ หรือว่าจะ อะไรก็ได้แล้วแต่ไม่ได้ซีเรียสก็แค่เน้นให้มัน cast แรงๆพอเวยจะเป็นตัว damage หลัก แล้วก็ตัด heal ไปด้วย ตัวที่เก่งที่สุดใน comp นี้คือเวยถ้าได้เวยมาแค่หนึ่งดาวเนี่ยคือชีวิตดีแล้ว ตัวอื่นก็ blah blah อะไรก็ได้ ถ้าเราเวล10นะครับ เราก็ลง ตัวรีซินไปให้มัน4 Dragon Lord เพราะว่า4 Dragon Lord เนี่ยมัน stun 1.5 วิทำให้มันเก่ง แต่ว่า เอาจริงแทบจะไม่ได้ fix ลงรีซินเลยจะลง 5 บาทอะไรก็ได้ที่เราฮิตนะครับ อาจจะเป็นเซตโตะก็ได้หรือ อะไรก็ได้ลิซันดราอะไรก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสมากก็เป็นบอร์ด legend ถ้าเราต้นเกมเงินเราเยอะ ก็เล่น comp นี้ได้เลย ซึ่งถ้าเราอยากเล่น comp นี้นะครับ ต้นเกมเราจะ หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 comp ที่เล่นได้ 1 ก็คือจะเป็นอาริ ยาสุโอะ แล้วก็ตัว Fated ตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรก็ได้ นะครับ อันนี้คือแก๊งแรก ส่วนอันที่ 2 มันจะเป็น comp Story Weaver ซึ่งเราจะเห็นไออันเนี้ยบ่อยกว่า นะครับ มันจะเป็นไซล่าเคลกาเลน แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือถ้าเกิดต้นเกมเรามีโซอี้เนี่ยแนะนำให้ไปเล่นบอร์ด Fast 9เลย เพราะว่าถ้าเกิดได้โซอี้มามันจะเป็นตัวถือของเวท และเราจะ Story Weaver 5ง่ายมากนะครับ ก็คือเราจะเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บประมาณนี้ ก็คือเอาง่ายคือถ้าเรามีโซอี้ต้นเกมแบบ 2-1 อะไรอย่างเงี้ยเราจะเล่นง่ายมาก เพราะฉะนั้นถ้ามีโซอี้พยายามเล่น Story Weaver ไปซะ แล้วก็เคลเป็นเขียวนะครับ เคลเขียวเก่งกว่าเคลแดง ยกเว้นเล่น Story Weaver 7 อันนั้นค่อยเคลแดง แค่นี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นพวก Duelist อะไรแปลกๆ ที่เก่งต้นเกมก็อาจจะเล่น Fast 9ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าต้องใช้ของเวท นะครับ แล้วก็ระหว่างทางอย่าลืมเก็บตัวเจนน่ากับ เดียนาซึ่งเจนน่าเนี่ย ถ้าเกิดเรามีกุนซูต้นเกมก็ slam ให้มันได้ นะครับ ถ้าไปเล่นบอร์ด Fast 9แล้วเราเล่นแค่เจนน่า2ดาวพอไม่ต้อง3ดาว เก็บเจนน่าเก็บเดียนาไว้ ส่วนไอตัว โซลกาเนี่ยค่อนข้างแพง ถ้าเทียบกับเดียนาเพราะเดียนามันเป็นแท้งก็ไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้ไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเก็บได้ก็ดี แล้วก็ comp สุดท้ายเป็น comp ที่ทุกคนรู้จัก comp Bard นะครับ ก็จะไม่อธิบายอะไรเยอะ ทุกคนน่าจะรู้พิษสงแล้วว่าตอนนี้คนเป็นล้านกำลังเล่น Bard อยู่ ก็2กุนซูกันเบด roll เวล7เวล8ให้มันได้บอร์ดเท่านี้พอ ไม่ได้ซีเรียสมากทุกคนน่าจะรู้จัก unit ใน comp นี้อยู่แล้วก็คือ Bard กับซิเวอร์เป็น combo กัน นะครับ แล้วก็เคลแดงหรือเคลเขียวก็ได้ไม่ได้ซีเรียสถ้าไม่คิดอะไรมากก็ เคลเขียวจะบ่อยกว่า ต้นเกมโหดกว่า แต่ว่าถ้าเกิดต้นเกมมาเรามี Bard มีกุนซูเลยใส่เคลแดงก็ได้ ก็โซอี้เป็น trade bot ให้มันติด นี่3 Story Weaver นะครับ แล้วก็ทำเคนช์3ดาวแทง ไม่ต้องแนะนำอะไรเยอะ ก็หลักๆก็จะมีเท่านี้บอกว่าทุกคนจะ happy อันนี้คือมาแนะนำ5 comp เทพนะครับเผื่อคนจะได้รู้ว่าจะเล่น comp อะไร เพราะว่า ผมลง comp ไปล่าสุดเนี่ย คือผมลงคลิปอันล่าสุดไปเนี่ย คือคนดูเยอะนะ50,000แต่คือ ผมรู้สึกว่าผมก็ลง comp ไปเยอะไป แล้วคือคนไม่รู้จะเล่นอะไร ไม่รู้แนวทาง ก็เลยมาแนะนำ5 comp ที่ดีที่สุดคัดมาอีกทีนึงแล้วก็อัปเดตตาม meta ด้วย ถ้าใคร ชอบหรือไม่ชอบอะไรตรงไหนก็สามารถแนะนำได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ถ้ากดไลค์ให้ก็จะดีมาก โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับวันหน้า บ๊ายบาย